การประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันกันบ้างค่ะ มีหลายจังหวัดเดินหน้ากันไปแล้วนะคะ ล่าสุดวันนี้เนี่ยจังหวัดสงขลาก็มีการจัดกิจกรรมกันที่หอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดสงขลาค่ะ ร่วมกับจังหวัดสงขลานะคะ ได้มีการจัดงานนะคะ วันต่อต้านคอร์รัปชันสากล โดยมีนายขจรศักดิ์เจริญสุภารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชนค่ะ ร่วมกันรับฟังการประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี พร้อมประกาศเจตนารมณ์ของจังหวัดสงขลา และก็มีการกล่าวนโยบายนะคะในการที่จะปฏิบัติงาน โดยให้ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต ภายใต้ปณิธาน สุจริตตามรอยพ่อ ขอทำดีเพื่อแผ่นดินค่ะ โดยภายในงานนะคะได้มีการนำเสนอวีดิทัศน์พระบรมราโชวาท พระราชดำรัส และก็พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช เรื่องเล่าสุจริตตามรอยพ่อ ขอทำดีเพื่อแผ่นดิน แล้วก็การจัดนิทรรศการต้านโกง โดยสำนักงานปปชประจำจังหวัดสงขลา การจัดนิทรรศการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น รวมไปถึงด้านการป้องกันการทุจริต รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบกระบวนการยุติธรรม และการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และนิทรรศการของส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง โดยนายสอนชัยชูวิเชียรค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดสงขลานะคะบอกว่าองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติได้มีการประกาศค่ะ ดัชนีค่าคะแนนการรับรู้การทุจริตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบว่าประเทศไทยค่ะได้คะแนนตรงส่วนนี้นะคะ สามสิบแปด คะแนน จากคะแนนที่เต็มเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งร้อย คะแนน พบว่าถ้าเทียบลำดับทั่วประเทศไทยอยู่ที่ลำดับ เจ็ดสิบหก จาก หนึ่งร้อยหกสิบแปด ประเทศทั่วโลก แล้วก็ยังมีอีกหลายประเทศค่ะ ที่พบว่ามีคะแนนต่ำกว่าเกณฑ์หรือว่าต่ำกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแสดงให้เห็นค่ะว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันยังคงเป็นปัญหาสำคัญที่ทุกประเทศต้องแก้ไขโดยเฉพาะประเทศไทย